กลับเข้าสู่ช่วงนี้ของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คอเร็ว คอแรง คอรถสปอร์ต คอ racing ต้องดูช่วงสกู๊ปนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับผม
อยู่ข้างๆเราค่ะ อาจารย์กำพลคนเดิมค่ะ คิวทองของเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์กำพลคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเรากำลังพูดถึงคนที่อยู่ในขั้นเริ่มต้นของการขี่รถสปอร์ตและอนาคตอยากจะขี่บิ๊กไบค์
อืม ครับ
อาจารย์คิดว่าคนที่กำลังพูดง่ายๆว่าเป้าหมายของเขาคือบิ๊กไบค์ใน ซี ซี ที่สูงยกไว้ก่อนนั่นคือ
อืม
อาร์ วัน
ครับครับครับ
อ่า คราวนี้ปฐมบทจริงๆ
ครับ
ของในแนวรถสปอร์ตที่เขาจะต้องเรียนรู้ในการขับขี่จริงๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์บอกว่า R15 เหมาะสม
ครับครับ
ทำไมถึงเหมาะสมในการเริ่มต้นในการขี่รถสปอร์ต
ครับ ครับรถสปอร์ตเนี่ยนะครับมันจะแตกต่างจากเอ่อรถ commuter หรือว่ารถใช้งานธรรมดาแม้กระทั่งสกูตเตอร์อะไรอ่าสิ่งที่สำคัญสิ่งที่เราเห็นเลยจากรูปร่างภายนอกเลยก็คือเรื่องของ
ดีไซน์
ดีไซน์ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันจะอยู่ข้างนอกนะครับซึ่งถ้าเป็นรถสกูตเตอร์หรือว่ารถโมเปดหรือว่ารถครอบครัวที่เราคุ้นเคยกันในตลาดเมืองไทยมันจะมันจะอยู่ข้างในมันจะอยู่ข้างใน
มองไม่เห็น อ่ามองไม่เห็น
นะครับตำแหน่งเวลาการขึ้นการก้าวขึ้นลงอะไรพวกนี้ก็จะง่าย
อ่า
นะครับแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์พอมาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แบบสปอร์ตเนี่ยนะครับถังน้ำมันจะถูกแยกแยกออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ของมันอยู่นะครับ
เอาจากสังเกตเห็นก่อน
ครับ
สังเกตเห็นก่อนธรรมดาถังน้ำมันถ้าเป็นรถปกติใช้งาน commuter อย่างที่อาจารย์บอกทั่วไปเนี่ยถังน้ำมันเขาก็จะเป็นรูปทรงเดียวกันหนึ่งลูก
ครับ อ่า ใช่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 
เต็มๆ แต่ทำไมเอ่อของ R15
ครับ
ดูแตกต่างซะเหลือเกินนั่นคือมีโค้งเว้ามีมนมีเหลี่ยมของเขา
ใช่ใช่อันนี้เนี่ยคือในลักษณะของการขับขี่นะครับการขับขี่แบบเข้าโค้งนะครับการขับขี่แบบเข้าโค้งเนี่ยถังตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยอำนวยความสะดวกของเรานะเข้าโค้งเนี่ยเวลาเข้าโค้งเนี่ยเราต้องใช้ร่างกายเราทั้งตัวนะครับ
งอในการโหน
เราเรียกว่าโหนโค้ง
อ่า
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยดีไซน์ที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถังน้ำมันเนี่ยนะครับถูกถูกออกแบบนะครับถ้าเกิดว่าถังมันอ้วนเกินไปใหญ่เกินไปเวลาเราจะเข้าเวลาจะ
ลำบาก
ลำบากสรีระคนไทยด้วย
เพราะว่าเวลาเข้าโค้งสำคัญที่สุดนั่นคือช่วง
นะครับ ใช่ใช่ใช่
ช่วงข้างนั่นคือช่วงเข่า
ครับครับครับคือตัวเนี่ยทั้งตัวเนี่ยจะไปต้องไปด้วยกันต้องโหนไปไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแตกต่างของรถเนี่ยที่เราเรียกว่ารถสปอร์ตเนี่ยมันจะแตกต่างกันในเรื่องของตำแหน่งท่านั่งนะครับสิ่งที่ไรเดอร์สิ่งที่นักขับขี่สิ่งที่คนที่อยากจะใช้รถสปอร์ตต้องเรียนรู้ก่อนจะนั่งยังไง
นะคะ ต้องโหนไปหมด อ่าถูกอันนี้สำคัญ
นะครับ ครับ
บางคนบอกว่าเอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มาต้องเยอะแล้วโอ้ยรถสปอร์ตขึ้นไปก็นั่งได้มันถูกไหมทัน
อืม ครับ คือมันก็ถูกนะครับ ถ้าขี่ระยะใกล้ๆ
อ่า
ระยะใกล้ๆเนี่ยรถสปอร์ตเนี่ยมันเป็นถ้าเกิดว่านั่งไม่ดีนั่งไม่ถูกนั่งนั่งไม่
ไม่เป็นหนึ่งกับเขา
ไม่เป็นหนึ่งกับรถ
อืม
มันจะเกิดอาการทำร้ายหัวใจเราทำร้ายร่างกายเรา
ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
คือมันจะเมื่อย
อ๋อมันสะท้านไปทั้งร่างกาย
แล้วมันจะล้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราขี่เนี่ยนะครับแล้วก็ลองหาตำแหน่งตำแหน่งที่เราคิดว่าเป็นเป็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับรถเนี่ยนะครับแล้วเราจะขี่สบาย
อ่า อย่างนั้นต้องย้อนกลับมาถามนิดนึง
ครับ
ส่วนสูงของคนเรามีส่วนสำคัญกับตรงจุดที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ไหม
พูดเลยนะครับพูดตรงๆไม่มี
ไม่มีเลย
นะครับไม่มีนะครับซึ่งรถเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับ สเปคต่างๆเนี่ยมัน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 ใหญ่ขนาดนี้อย่างผมผมเองเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบนิดเนี่ยนิดหน่อยนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรแต่ผมก็ขี่ได้
ขี่ก็ได้สบาย
นะขี่ได้ยัน อาร์ วัน นะครับซึ่ง ส่วนสูงไม่ได้เป็นอุปสรรคในการในการขับขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าชัดเจน
นะครับ นะครับอย่างอย่าง R15 เนี่ยนะครับ เอ่อเป็นรถที่จำลอง จากรถซูเปอร์สปอร์ตอย่างเต็มรูปแบบนะครับตัวนี้เนี่ย ตำแหน่งท่านั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรถ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีที่เป็นสปอร์ตในปัจจุบัน นะครับ
เพราะ
เพราะตำแหน่งตรงนี้เราต้องการจำลองให้เห็นเลยว่าเฮ้ย รถสปอร์ตจริงๆเนี่ยเขานั่งกันท่าไหน
คือพูดง่ายๆว่า
อืม
ใส่วิญญาณใส่จิตวิญญาณของคำว่าสปอร์ตลงไปกับรถคันนี้
ครับ
ใช้คำนี้ได้ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยคือจิตวิญญาณของมันเนี่ยคือ R Series เต็มเต็มเต็มนะครับถ้าเกิดขี่เนี่ยคนถ้าเคยเคยคล่อมผ่านผ่านประมาณ อาร์ ซิก มาก่อนนะครับตั้งแต่ อาร์
อ่า
หก ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะรู้สึก feeling เลยเฮ้ย ท่านั่งมันใกล้เคียงเลย
โอ
นะค้รับ
ได้แบบนั้นเลย
ได้แบบนั้นนะครับยกเว้นแต่ว่าความอ้วนของรถเท่านั้นเองนะครับอย่างอย่างรถใหญ่เครื่องใหญ่ขึ้นนะครับอ่า
อ๋อ อ่า
frame cowling อะไรก็จะใหญ่
ต่างกันที่ขนาดเครื่อง
ใช่ใช่
ขนาดรูปร่างดีไซน์ของขนาดเป็นหลักอ่า
ครับ ใช่ใช่แต่ว่าตำแหน่งท่านั่งเนี่ยใช่เลย
ใช่เลย
ครับตำแหน่งเดียวกันเลย
ในขณะที่มันเป็นรถขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยนะ
ใช่ใช่
เหรอคะ
ครับ
อาจารย์คะในเมื่อถ้าท่านั่งมีความสำคัญกับรถสปอร์ตเป็นอย่างยิ่งการใช้รถสปอร์ตจริงๆในเมืองไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่นอกจากลงสนามแล้วเนี่ย
ครับ
ใช้งานโดยปัจจุบันทั่วไปอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าอย่างอย่างรถสปอร์ตเนี่ยนะครับอย่างที่อย่างที่ผมบอกว่าต้องหาต้องหาจุดนั่งให้เจอก่อน
อ่า
ว่าเรานั่งท่าไหนแล้วเฮ้ยเราเราเราจะรู้สึกโอเคกับมัน
อืม
นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเราต้องปรับตัวปรับตัว
ให้เข้ากับรถอ่า
เข้าหาให้เข้าหา machine เข้าหาเครื่องเข้าหารถนะครับเพื่อจะมีมีความสนุกสนานด้วยไปกับการกับการใช้งานมัน
และถ้า การนั่งอย่างถูกต้องกับรถที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของรถสปอร์ตเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญต่อไปที่ควรจะต้องศึกษากับรถนั่นคืออะไร
แน่นอนนะครับพอเรานั่งนั่งได้ละถ้านั่งจัดท่าได้ละเออความเหนื่อยล้าความเมื่อยเริ่มหายไปนะครับหลังจากนั้นต่อไปก็คือเรื่องของการขับขี่ นะครับการขับขี่เนี่ยใครๆก็บอกผมขี่มอเตอร์ไซค์เป็น
ใช่
แต่ขี่ให้สนุกขี่ยังไงอะพี่ลิง
อ๋อ เออเนาะเออใช่
นะครับ
ถามเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่เราเห็นถ้าอาจารย์พูดคำนี้ก็แปลว่าเอาไว้ใช้งานโดยปกติ
ใช่ใช่
พอจะไปซื้อหนู่นซื้อนี่จะไปนู่นไปนี่ก็คือจับรถมอเตอร์ไซค์ได้จับกุญแจได้ก็สตาร์ทแล้วก็ไปเลย
สตาร์ทเครื่องขับแล้วก็ไปเตะขาตั้งขึ้นก็ไปแต่ขี่ให้สนุกขี่ยังไง
ถูก ขี่ยังไง
ครับ
ขี่ยังไงอาจารย์
เรื่องเกียร์เรื่องรอบตรงนี้สำคัญ
อืม
นะครับผมเรื่องของการใช้เกียร์นะครับรอบเครื่องยนต์แล้วก็ความเร็ว
สัมพันธ์กันหมด
สัมพันธ์กันหมดนะครับการบิดคันเร่งการเปิดคันเร่งนะครับสายตาที่เรามองถนนสายตาเวลาเราขี่เข้าโค้งเวลาเราขี่ต่างๆนานาตรงนี้เนี่ยสัมพันธ์กันหมดนะครับซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคน ประเทศที่เขาเจริญเจริญไปก่อนหน้าเราแล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันเป็นงานอดิเรกมันเป็น hobby นะครับ
อ๋อมันท้าทายดี
ใช่เทรนด์ในเมืองไทยตอนนี้เริ่มกับเริ่มมาเริ่มตามมาละ
เริ่มมาแล้วนะคะ
นะครับเริ่มมาแล้วนะครับคือคนที่ขี่เนี่ยนะครับขี่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่เพื่อความสนุกถ้าเกิด เราไม่ใช่ biker เราไม่ใช่คนขี่มอเตอร์ไซค์เราจะไม่มีไม่ไม่จะไม่สามารถสัมผัสตรงนี้ได้เลย
ไม่มีอารมณ์ตรงนั้นเลย
ไม่มีอารมณ์ตรงนั้นเลยแต่ถ้าลองมาได้ขี่แล้วเฮ้ย
อืม
มันท้าทายนะขี่ยังไงให้ ให้มันสนุกขี่ยังไงให้มันให้มันเหนือทั้งทั้งที่เครื่องยนต์เครื่องเดียวกันรถคันเดียวกัน แต่คนขี่คนละคนกันขี่ให้รถได้ top speed ไม่เท่ากันนะ
เออแปลกเนาะ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเห็นน้องๆเขาก็พูดกันเหมือนกันว่า
ครับ
เอ้ยทำความเร็วได้เท่าไหร่หรืออะไรยังไงอ๋อนี่คือวัดพื้นฐานของแต่ละคนที่มีความรู้ด้านรถเกียร์
ครับ ใช่ใช่คือไม่ใช่ว่าขี่รถเกียร์ไม่เหมือนรถออโต้รถออโต้เนี่ยคุณเปิดคันเร่งคุณเปิดคันเร่งไปสุดท้ายถ้า
เหมือนกันไหม อ่า
top speed รถคันนี้มันได้ร้อยสามสิบคุณก็จะได้ร้อยสามสิบ จะใช้ระยะทางเท่าไหร่ก็จะได้ร้อยสามสิบ
คือได้สมรรถนะของรถ
ครับ
แต่ไม่ได้สมรรถนะของคนขี่มีความสามารถอย่างไรด้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคนขี่และรถต้องสัมพันธ์กัน
ถูกครับ เราต้องรู้เฮ้ยรอบเครื่องยนต์รอบเท่าไหร่รอบเท่านี้ควรจะใช้เกียร์อะไร
อืม อืม อืม
นะครับ
แหมเห็นไหมคะเรื่องของรถสปอร์ตนี้มีอะไรต้องล้วงกันลึกอีกมากมาย
อืม อืม
แน่นอนค่ะสัปดาห์หน้ายังมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอสำคัญที่สุดนะคะใครต้องการขี่รถบิ๊กไบค์ให้เป็น
ครับ
ขี่รถบิ๊กไบค์ให้ดีเนี่ยและสนุกเนี่ยต้องดูช่วงนี้ของรายการค่ะตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ